ไปแขนซ้ายไม่ขึ้นมา เป็นไรแขนซ้ายไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้น เวลาเขาว่า
พ่อไม่ต้องไปเก็บเดี๋ยวหนูเก็บเอง
น้องตูนมาดูคะแนน เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปตอนลอยตัวนะ ที่ไม่จับครูเลย ต้องไม่จับครูเลยนะ น้องตูนทำได้ละโอเคดูนะครับมา มามา โอเค อ่าโอเคนะ กางแขนกางขาให้สุดนะเดี๋ยวแม่จะได้ถ่ายสวยๆแล้วมาดูคะแนนกัน
เราจะได้ไปดูรูป
ดูรูปหนึ่งสองสามครับโอเคไม่ต้องจับครูปล่อยครูปล่อยครูเลย เอาออกไป ปล่อยครูเลยกางแขนไว้กางแขนไว้ สุดๆกางแขนอีกกางแขนอีกกางอีกอีกไม่ต้องแตะครูโอเค อ่าเห็นไหมครูบอกแล้วไม่ต้องแตะครูเห็นไหม